สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Isuzu นะฮะ คันนี้ใหม่เลยนะครับ ยังไม่ได้ป้ายนะครับ รถลูกค้าจะมารับนะครับ จากศูนย์บริการ Isuzu วันนี้นะครับ ติดตั้งกุญแจรีโมทนะครับ เป็นแบบ Smart Key นะฮะ แบบนี้นะครับ นะฮะ กดตรงนี้นะ กดตรงโลโก้นะฮะ กดตรงโลโก้ปุ๊บ แล้วก็ดันแบบนี้ครับ เราใช้งานจริงกดตรงโลโก้อย่างเดียวนะฮะ ตรงนี้ฮะ เด้งขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ โอเค ทดสอบระบบฮะ กดล็อกครับ ไฟกระพริบนะฮะ รถล็อกเรียบร้อย กดคลายล็อกครับ ไฟกระพริบนะครับ สองครั้ง ทดสอบสตาร์ทนะครับ กัด นี่นะฮะ อย่าดูอีกทีนะฮะ ทำกุญแจรีโมทกับเรานะครับ ทุกรุ่นเรากัดดอกให้ฟรีนะฮะ ไม่มีค่ากัดดอกนะครับ กัดดอกให้ฟรีครับ นี่ฮะ สตาร์ทเครื่องติดด้วยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ไขประตูได้ด้วยนะฮะ ได้สองดอกนะครับ แบบนี้ ของเดิมมีแต่กุญแจแบบนี้นะฮะ นี่ฮะ กุญแจสตาร์ทอย่างเดียวฮะ แบบนี้ เราทำให้แบบนี้เลยนะครับ สำหรับใครที่ออกรถใหม่นะครับ สนใจทำกุญแจรีโมท ก็สอบถามเพิ่มเติมนะครับ ที่ช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์รวมถึง YouTube Studio ฮะ ฝากกด Subscribe นะครับ กดไลค์ กดแชร์ให้น้าด้วยนะครับ เพื่อเป็นการอัปเดตคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้น้าลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ